อ๋อ ลำบาก
ที่ 1
ขอเสียงปรบมือให้ผอ.จกิจใจกล้าครับ
เจ้า
ไม่มีแก้วเหล้าสักแก้วหนึ่งไม่ใช่เลย
อันนา happy girl
ฟังพอได้ฟังจะรู้ว่าเพลงนี้ แต่ไม่รู้จักชื่อเพลง
จอยจอย
ร่วงโรยเป็นธุลีกลับสู่ธรณีฟังรักนี้ไปพร้อมกัน
Happy birthday
ไม่เอา
ปากไม่ว่าง to say happy birthday to you.
ไม่น่าเลย เที่ยวกับฉันคนเก่า เพลงเดิมๆที่เคยเป็นของเรา เธอยังร้องยังฟังอยู่ไหม ไม่รู้ว่าความรู้สึก
ในตอนที่มา
ที่เธอได้เคยมองมาจะเปลี่ยนไป สักแค่ไหน นอกจากชื่อฉันมีสิ่งอื่นอีกไหม ที่เธอยังใส่ใจ
ยังไม่หมดอีกเหรอของวัดอ่ะ
และพอจำมันได้ อยู่
อันนี้ของน้ำทิพย์
เศษจากความรักยังเหลือไหมก็ไม่รู้ ในความทรงจำ เธอยังจะมีฉันอยู่ บ้างไหม
จากความจริงชังของเธอ
ไม่ใช่เราละ
ไม่แบตอ่อนหรือเปล่า
เคยซึ้งใจก็ให้หลั่งไหลไปกับน้ำตา ปล่อยฉันให้เดินจากไป จากไปทั้งเดือนสีดำปวดใจนั้น ฉันทนได้เพื่อเธอ
โอ้ยได้อีกเหรอเนี่ย
ใจของเธอทำเธอ
โอ้โห
นอนราวราน
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับเดี๋ยวฟังเพลงไปเลยอีกแป๊บนึงอีกแป๊บนึงครับเดี๋ยวจะเข้าสู่ช่วงสำคัญของลูกหมีหมีเนยป่ะ รูปน้องหมีเนยนะ
โอเค
ผอ.เลือกสีอะไรครับผอ.
แหวน
เอามาแล้วป้าจอยป้าจอยมาแล้ว เอาสองอันลูก
โอ้ยเขาได้คนละอัน
เอาไปฝากใครคะสองอันเอาไปฝากใครคะ เอาไปฝากใครคะบอกป้าจอยสิ
คนละอัน
ไหนแหวนแหวนโชว์สิ
Happy birthday, happy birthday to you.
เตอ
Happy birthday to you. Happy birthday to
เอา เจ้าภาพหายครับ
you.
วันเกิดใครทีเนี้ย
Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday to you.
อ่ะคุณแม่
รอก่อนนะคะซ้อมอันนี้ซ้อมเวอร์ชันนี้
นี่เมื่อกี้ซ้อมเมื่อกี้ซ้อมครับ
เวอร์ชันนี้โอเคไหมคะ
เราจะไปตามทำนองนี้นะฮะ เวอร์ชัน dance
เอา dance ด้วยเหรอคะอันไหนวะจอย
แล้วเดี๋ยวจะได้รับเกียรติจากคุณ
เดี๋ยวจะป้อง
แม่จอย
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูปก่อนเนี่ย
เพื่อไปไหนร้องอวยพรวันเกิดให้จอยกันดิ อ๋อคุณแม่อยากนั่งร้องคุณแม่อยากนั่งร้องไม่บอกผมฮะ เอาไงอ่ะ
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
อันไหนหรอ
ถ่าย
เก็บภาพก่อนครับ
ถ่ายจอยเค้กนะ
ทำไมป้าจอยต้องมีพัดด้วย
โอ้ เป็นบรรยากาศที่สนุกสนานนะครับเราได้มาเจอกันอีกปีและหวังว่าจะได้เจอกันอีกในทุกๆปีนะครับ จองวันเกิดวันเกิด
จะรู้ลงมาลูกเดี๋ยวโต๊ะ
โอ้โห
เอามา เอามาเข้ามา
ปีนี้มาในแนวสนุกสนานนะฮะ เพลงวันเกิดปีนี้โอ้สนุกมากเดี๋ยวเรารอสักครู่นะครับแล้วเรามาสนุกไปด้วยกันนะครับ Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
ฮู้ฮู้
ยังเหลืออีก 40 เพลงนะครับ ยังไม่ต้องรีบเอาทำ ครับผม
อ้าวช่วงพิธีการผ่านไปแล้วค่ะ หนูขอคนแรก
เดี๋ยวหาได้ไง
เธอลงไปต่อคิวไป
เดี๋ยวให้นะเดี๋ยวหา
โฆษณาฟันปลอมมาตอนนี้ซะด้วย
โฆษณาฟันปลอม
ต่อไปเป็นบทเพลงอวยพรวันเกิดนะครับ ที่จะขับร้องคลอ
สุขีวันเกิด สิ่งประเสริฐได้หวังตั้งใจ ให้ได้สมดังฝันใฝ่ จิตแจ่มใสทุกวันทุกคืน ให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ ให้คนรักมากมีดาษดื่น มากมีดาษดื่น ทำสิ่งใดต้องรู้ร่วงราบรื่น
Go.
อายุยืน
ได้เปลี่ยนชุดอีกรอบ
ปลอดโรคปลอดภัย
แม่ก่อนให้แม่ก่อนไป
moment เนี้ยแหละ happy สุด อ้าวทุกคนจัดการ
ทีนี้ของใครเอ่ย เด็ก
ให้น้องก่อนให้น้องก่อน อย่าห้อยน้องแล้วก็เธอเลย
เรียงตามลำดับอายุ ใครแก่สุด
นี่ใครเอ่ย
ขอบคุณค่ะ
อีกหน่อยเราก็จะแบบนี้ฮะ
ทำไมดูเข้าจัง
ยังไม่นานไม่นาน เมื่อก่อนก็ไม่เคยคิดว่าจะมีวันนี้ วันนี้เริ่ม
หวนคืนมาทวนความจำผู้บ่าวอุบล คนไกลอายอย่าใจดำผู้บ่สาวบุรีรัมย์ คอยทางอายอยู่นานรอ เป็นจังได หรืออายมีใครครอบครอง น้องเป็นนางรองเหมือนชื่อ
ให้ใจกลับมาเหมือนเก่าก็ยังกลัวกลัวกากาให้มันกลับมาก็ไม่รู้มันจะมาไหม
ถ้าเธอไม่ยอมให้ดังหรือมันกลับมาไม่ได้
ก็คงต้องยอมอยู่ตรงไหนให้มันอยู่แล้วฝากให้เธอเลี้ยงดู ให้อยู่กับเธอแล้วกัน
เร็วจังเลยถึงบ้านให้รีบโทรหา เบอร์จะได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า กำลังเข้าสู่บริการรับฝาก
หัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร ใจคงขาดวิวหากเธอต้องทิ้งเพราะมีมือดีเข้าไป รักแรกของฉันไม่รู้มีอีกเมื่อไหร เอาใจแลกใจยังมีไว้ก่อน เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า